สวัสดีค่ะ หนูชื่อฝอยทองค่ะ หนูชื่อฝอยทองค่ะ พี่ๆ ป้าๆ แม่ๆ น้าๆ อาๆ ค่ะ หนูชื่อฝอยทองนะคะ เป็นหลานของอดัมฟาร์มค่ะ ฝอยทอง ฝอยทอง พี่น้องเบิ่งบ่อนี่เด้อค่ะ บ่อปลา <laughs> อ่างบัวมีปลาเข็งนำจ้า โดดดงดง อ่างบัวมาปลาเข็ง เอา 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 คุณฝอยทอง คุณจะไปไหน คุณจะไปไหนคะ คุณฝอยทอง ตามติดชีวิตฝอยทอง ฝอยทอง คุณจะไปไหนเหรอคะ จะนั่งตะกร้าเหรอคะ คุณฝอยทอง เอาฝอยทอง คุณจะไปไหนเหรอคะ คุณฝอยทอง ปิ้ง นะคะ ปิ้ง ประจำการที่เดิมนะคะ ฝอยทอง ฝอยทอง ฝอยทอง